โรส เธอเป็นเจ้าของร้านดอกไม้ในใจกลางเมือง วันหนึ่ง รถสปอร์ตมาจอดขวางหน้าร้านของเธอ และมีชายคนหนึ่งลงมายืนบังหน้าร้านของเธอ เธอจึงออกไปบอกเขา มาจอดหน้าร้านฉันทำไมเนี่ย ออกไปเลยนะ
แต่หารู้ไม่ว่าเขาเป็นประธานบริษัทแอนทีทีทีกรุ๊ปจำกัด ขอโทษครับ งั้นผมขอเหมาดอกไม้ทั้งร้านได้ไหม
ได้เลยค่ะ แป๊บนึงนะคะ นี่ค่ะดอกไม้
งั้นเดี๋ยวผมมาใหม่นะครับ สวัสดีครับ
อ๋อ สวัสดีค่ะ
มานั่งด้วยกันไหมครับ
ได้เลยค่ะ เราบังเอิญเจอกันบ่อยนะคะ
เป็นพรหมลิขิตแน่ๆเลยครับ
ว่าแต่เรายังไม่มีคอนแทคกันเลยนะคะ
โอเคครับ ได้เลยครับ
นี่ค่ะดอกไม้ที่คุณสั่งไว้
ครับ คุณลองมองตรงนั้นสิครับ
นี่มัน
เป็นแฟนกับผมนะครับ
เป็นค่ะ รักคุณนะคะ